ขั้นตอนการกรอกข้อมูลทรัพย์ ประเภททรัพย์สินทางปัญญา ผู้ใช้ระบบ Maker ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ให้ Maker คลิกเมนู จดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เลือกเมนูย่อย บันทึกคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอคำขอจดทะเบียนสัญญาหลักประกัน หน้าจอลูกหนี้ หน้าจอผู้ให้หลักประกัน และหน้าจอผู้รับหลักประกัน ตามลำดับ โดยสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่ หน้าจอหลัก ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ไปที่คู่มือสื่อการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Maker ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอ ผู้บังคับหลักประกัน ไม่ต้องระบุผู้บังคับหลักประกัน เนื่องจากไม่ได้นำกิจการมาเป็นหลักประกันค่ะ จากนั้นให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอหลักทรัพย์ ให้ Maker เลือกข้อมูลหลักทรัพย์ เป็นประเภททรัพย์สินทางปัญญา ระบบจะแสดงหัวข้อทรัพย์สินทางปัญญา ให้ Maker คลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะ Maker สามารถเลือกทรัพย์สินทางปัญญาได้สองวิธีค่ะ วิธีแรก เพิ่มกลุ่มทรัพย์สินทางปัญญา โดยมูลค่าทรัพย์สิน และจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน ของกลุ่มจะเป็นตัวกำหนด มูลค่าทรัพย์สิน และจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน ของทรัพย์สินภายในกลุ่มค่ะ วิธีที่สอง คือเพิ่มทรัพย์สินทางปัญญา แบบแยกทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกแบบเพิ่มทรัพย์สินทางปัญญา แบบแยกทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ ระบบจะแสดงรายละเอียดทรัพย์สินทางปัญญา ให้ Maker กรอกรายละเอียดทรัพย์สินทางปัญญา ที่ท่านนำมาเป็นหลักประกัน คลิกเลือกประเภทการมีทะเบียน กรณีเลือกประเภทมีทะเบียน ให้ Maker คลิกเลือกชนิด สแลชประเภททรัพย์สินทางปัญญา กรอกเลขคำขอทรัพย์สินทางปัญญา กรอกเลขทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา คลิกเลือกประเทศที่จดทะเบียน กรอกหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียน และกรอกมูลค่าตามสกุลเงิน จำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน กรอกช่องมูลค่าตามสกุลเงิน หากอัตราแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินบาท ช่วงอัตราแลกเปลี่ยนจะเท่ากับหนึ่งบาท ถ้าเลือกสกุลเงินอื่น จะต้องระบุอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ จากนั้นให้ท่านนำเมาส์คลิกที่ว่างหนึ่งครั้ง จะเห็นได้ว่าช่องมูลค่าตามสกุลเงิน และช่องจำนวนเงินที่เป็นหลักประกัน จะต้องมีมูลค่าเท่ากันค่ะ ให้ Maker เลือกข้อมูลเจ้าของทรัพย์สิน โดยคลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะ คลิกเลือกเจ้าของทรัพย์สิน และคลิกบันทึก กรณีมีเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์รายอื่น ให้ Maker เลือกข้อมูลเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์รายอื่นค่ะ โดยคลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่าน คลิกเลือกประเภทเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์รายอื่น ซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล กรณีเลือกประเภทเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์รายอื่น เป็นบุคคลธรรมดา คลิกเลือกสัญชาติ กรณีเลือกสัญชาติไทย ให้กรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และกรอกข้อมูลตามที่กำหนด แต่ถ้าเลือกสัญชาติอื่น ให้กรอกข้อมูลแสดงตัวตนตามที่กำหนด จากนั้นคลิกบันทึก และคลิกตกลง เพื่อยืนยันการทำรายการอีกครั้งค่ะ กรณีเลือกประเภทเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์รายอื่น เป็นนิติบุคคล ให้ Maker เลือกประเภทนิติบุคคล กรณีนิติบุคคลในการกำกับดูแลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ให้กรอกเลขทะเบียนนิติบุคคล สิบสาม หลัก ระบบจะดึงข้อมูลนิติบุคคลมาแสดงให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลอื่น จะต้องกรอกข้อมูลทั้งหมด จากนั้นคลิกบันทึก และคลิกตกลง เมื่อกรอกรายละเอียดทรัพย์สินทางปัญญาครบถ้วนแล้ว คลิกบันทึก ระบบจะขึ้นเตือนว่าข้อมูลใดไม่ถูกต้อง หากข้อมูลที่นำมาจดทะเบียนไม่ถูกต้องค่ะ คลิกยกเลิก หากต้องการแก้ไขข้อมูล หรือคลิกตกลง หากต้องการดำเนินการต่อค่ะ และคลิกบันทึก ระบบจะแสดงข้อมูลแจ้งเตือน หากทรัพย์สินทางปัญญานั้น ได้เคยนำมาจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจแล้วค่ะ หากต้องการตรวจสอบ คลิกยกเลิก และสามารถตรวจสอบได้ที่วันที่บุริมสิทธิ์ในสัญญาอื่นค่ะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกบันทึก และคลิกตกลง เพื่อยืนยันการทำรายการอีกครั้งค่ะ และคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ท่านจะพบกับหน้าจอหนี้ที่ประกันการชำระ หน้าจอเหตุบังคับหลักประกัน และหน้าจอผู้ชำระค่าธรรมเนียมตามลำดับ ท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่ หน้าจอหลัก ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ คู่มือการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Maker ได้เลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว และ Maker ได้ยืนยันการทำรายการ ส่งคำขอให้ Checker ตรวจสอบแล้ว จากนั้นให้ Checker ล็อกอินเข้าสู่ระบบ จดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ เพื่อตรวจสอบคำขอที่ Maker ส่งคำขอมาให้ตรวจสอบค่ะ ท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่ หน้าจอหลัก ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ คู่มือการเรียนการสอน และไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Checker ได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำคำขอของระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ ประเภททรัพย์สินทางปัญญาค่ะ